ใบงานที่ สิบ จะเป็นวงจรขยายสัญญาณ โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เข้าใจหลักการการทำงานของวงจรขยายสัญญาณ สอง เข้าใจหลักการการวัดสัญญาณของวงจรขยายสัญญาณ โดยมีอุปกรณ์คือ หนึ่ง วงจรขยายสัญญาณ สอง เครื่องวิเคราะห์โครงข่าย Analyzer Network สาม สายนำสัญญาณ อาร์ จี สี่หนึ่งหก พร้อมหัว เอส เอ็ม เอ สี่ สายอากาศทั้ง สี่ รูปแบบครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ calibrate โปรแกรมนะครับ
เราจะทำการเปิดโปรแกรมนะครับ หลังจากเปิดโปรแกรมเสร็จนะครับ เราจะทำการต่ออุปกรณ์นะครับ ไปที่คอมนะครับ แล้วก็ หลังจากเปิดอุปกรณ์เครื่อง Analyzer เสร็จแล้ว เราจะทำการต่ออุปกรณ์นะครับ เข้าไปยังเครื่อง Analyzer นะครับ ไปที่ Input และ Output ครับ นี่จะเป็นอีกด้านของสายนำสัญญาณนะครับ ที่เราจะนำไปทำการ calibrate นะครับ ต่อไปจะเป็นการเซตโปรแกรมนะครับ โดยการเข้าไปที่ device นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเป็น คอม หก หลังจากนั้นก็มาที่ device อีกนะครับ ไปที่ sweep parameter นะครับ แล้วก็ไปที่ start frequency นะครับ ตั้งค่าเป็น ร้อย นะครับ แล้วก็ stop frequency นะครับ ตั้งค่าเป็น สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ ส่วน frequency point ตั้งเป็น ร้อย นะครับ แล้วก็ output power ตั้งค่าไว้ที่ ศูนย์ นี่จะเป็นชุดหัว calibrate นะครับ จะมีหัว short open load นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มาที่ calibration type นะครับ ตั้งเป็น T ทับ R หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาทำการ calibrate นะครับ โดย calibrate นะครับ หัว short ก่อนนะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการต่อเสร็จนะครับ เราก็จะมากดที่ short นะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จนะครับ กด short เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า calibrate เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นสีฟ้านะครับ ให้เราทำการต่อหัวถัดไปได้เลยครับ หัวต่อไปนะครับ จะเป็นหัว Open นะครับทำการต่อหัว Open นะครับ หลังจากต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็มากดที่ Open นะครับ รอให้คลื่นนิ่งนะครับ และคลื่นสีฟ้านะครับ หลังจากที่ขึ้นสีฟ้าแล้วนะครับ เราจะทำการต่อหัวต่อไปนะครับ เป็นหัวโหลดนะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็มากดที่โหลดนะครับ และรอให้ขึ้นสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่หัว calibrate นะครับ ทั้งสามหัวขึ้นสีฟ้าเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ การนำสายสัญญาณทั้งสองสายนะครับ มาต่อเข้าด้วยกันนะครับ หลังจากที่เราต่อกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด True นะครับ แล้วก็รอให้ขึ้นสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราต่อ calibrate ทุกหัวเรียบร้อยนะครับ ก็มากดที่ Apply นะครับ ถ้าเกิดว่าคลื่นเป็นเส้นตรงนะครับ ก็หมายความว่าเรา calibrate เสร็จเรียบร้อยนะครับ และถูกต้องนะครับ
นี่ก็จะเป็นรูปแบบการต่อวงจรขยายสัญญาณเข้ากับสายอากาศนะครับ ขั้นตอนในการต่อวงจรขยายสัญญาณนะครับ โดยวงจรขยายสัญญาณตัวนี้ต้องมีไฟเลี้ยงด้วยนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้ โดยต่อ วี ซี ซี ห้า โวลต์กับกาวเข้าที่บอร์ดนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่อง วี เอ็น เอ นะครับ เราจะต่อสายนำสัญญาณเข้ากับเครื่อง วี เอ็น เอ ในการต่อนะครับ เราจะต่อภาครับจากเครื่อง วี เอ็น เอ ไปสู่สายอากาศโดยตรงนะครับ ส่วนภาคส่งเราจะต่อผ่านวงจรขยายตัวนี้นะครับ ไปที่สายอากาศ ในการทดลองจริงต้องต่อ วี ซี ซี และกาวเข้าที่วงจรด้วยนะครับ หลังจากนั้นทำการทดลองวัดค่าได้เลยครับ นี่คือตารางสรุปผลการทดลองเปรียบเทียบระหว่างสายอากาศที่ใส่ตัวขยายสัญญาณและไม่ใส่ตัวขยายสัญญาณครับ